สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ มาฮอดอำเภอราษีไศลครับ ลูกแพรเพิ่นก็เลยแวะตลาดนะครับ <laughs> ครับเบิ่งหยัง แต่ข้างไหน
ได้เก้าบาท
ได้เก้าวะ ออกมาพี่กัน
ตลาด
นี่เด้ตลาดทางข้าง โอ้ผักงาม
งามพักแบบ โอ้ยมางามเจ้
มีแต่ผักงามๆเนาะ โอ้ยไม่ยังไม่ยัง
ขาดมื่น
ไม่ยังปลาต้น
ปลา ปลามูน
อืม
เอาบ่
ไปบ่หอย
นี่ล่ะ
ที่ติดปลาพ่วง
กิโลไหนน้อง
กิโลละแปดสิบจ้ะ
จุดสองโล
รถบ่ได้บ่
ก็ได้ซื้อมันมาไหม
กิโลละแปดสิบครับ
สองโลเป็นเท่าไหร่
สองโลร้อยหกสิบ โอ้ย
ไอ้ก็กุ้ง
ฮะ
ไอ้ก็กุ้งก็ปลาคอ
เอาที่ละเอาตัวไหน ร้อยถึงว่าห้าสิบค่ะ
อืม นั่นเด้กุ้ง หอยโลละแปดสิบครับ หอยปลาพ่วง แพงก็กบแพงก็ปลาอีก ปลาคอโลหกสิบ กบโลเจ็ดสิบ
หาผักออม
ไป
ไปอีก
พอแล้ว
ไป
หลายบ่ได้บอกว่าเป็นกีตา
<laughs> อ๋อ เอาเบิกรถเบิกรถ
โอเคครับ มา
อืม มาถือหม่องก็ได้เลย ซบอยู่ดอกเนาะ ซบจังหวะอยู่
เรามาทายนี่ประจำมาซื้อนี่ครับ
บ่
ครับน้ำเตาเนี่ย ต้มหมูแรง ครับ เจียว
มีมีสูตรเฮ็ดอยู่บ่
ต้มใส่ใบขามมันละต้มใส่มะขาม พิซซ่านำผู้เดียวหมดเป็น
มักคักเด้
อืมนะครับ
ใส่ใส่ไป
สร้างไปไอ้ โอ้ กดแตกพูดถึง
ไม่ยัง
ไปกด
อ๋อ
กินเขาไหม
บอกไป
แม่
แต่ฟันไปดูไป
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เออว่ามีดอกกันไม่กลัวหรอกคนไปฝากไว้ตัวละ
อืม
เอาว่ากดกับบ่อย่างเลย
ไปซื้อมาจากสิบโลหน่อยสิ
พิซซ่ากินผู้เดียวเท่านั้นซ้ำนี่
แม่น
สองโล
มากหลาย
อืม
โอ้ยกินผักกินเนี่ย
บอกห้อยปลากวางมันเป็นตะกินบ่พี่ขี้
มักน้อยนี่มันกินได้หอดเอียงมันอะใครบักเขาแดกงามันพุ่น
เขาแดกง่า
อืม
มือนั้นทับ
อีเก้าน่ะขาย
โลละแปดสิบบาทพอเนี่ยกบโลจะบาท
ปวดโห กบกะโลละเท่าไหร่บ่บ่แพงมานี่หรอกปลาคอก็บ่แพงมานี่หรอก
เก้าสิบให้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบไปน่ะประมาณ
ปลาคองโลหกสิบมันบ่
งานทำตัวใหญ่จังแปด
คนลอย
อืม
หอยซุมื้อนี้มันเอามาจากเขมร
มาแต่สองสอง
ช่องจอม
ไปเห็นแล้ว เขา
ก็มีเก่าน่ะขาย มีนวลแต่น่ะ
อันหน้าขาวข้อแดงวะ
อืม
นี่ดิเนี่ยขี่ผ่านร้านอยู่นี่เนี่ย
หน้า ใช่
นี่ดิ
แม่หน้า
นี่ร้านมันนะ
เออผมก็มาซื้อท่านน้ำมัน
นี่นี่ ร้านเขาซื้อบ้างหันนี่นี่
คุณนะขายดีเด่น
นี่ ครับ ไปเดินทางต่อห้องที่นี่ โอ้ออกจากราศีสไลด์ครับนี่คืออำเภอราศีสไลด์นะครับ
ผู้ใดบ่มีราศีมานี่ล่ะ
แมนครับ
แล้วเจ้าสิเป็นคน
มีราศีนะครับ
<laughs> ข่อยบ่ไปหยังวัดเออข่อยผ่านข่อยผ่านนี่บ่ว่าหยังข่อยราศีข่อยตกยามใดข่อยต้องมานี่
ครับผู้ใดอยากมีอำนาจต้องไป
อำนาจเจริญหมดแหละ
ครับ ผู้ใดว่ามีไข่มุกต้องไป
ผู้ใดบ่ทันได้ฟังฟัง ต้องไปมุกมุก
<laughs> ตบมุกผู้ใดว่ามีมุก
ผู้ใดบ่มีมุกต้องไปมุก
ผู้ใดว่ามีมุกไปพุ่นอ่า โอ้รถล่มตัวเนี่ย
กันจะเกินร้อยก็
ไปร้อยเอ็ด
นะ
ถ้าไปอยากอยากได้รักพันก็ไป เอารถมาสีเลี้ยวขวาจัน
แม่นคันอยากได้รับข่อยก็เลยเดี๋ยวข่อยฟังน้ำรถอยู่ข่อยเลยบ่ได้เรียน
เอาว่า
นะ
ว่ายังก่อน
อยากอยากต่อไปอยากว่า
ถ้าอยากได้รักพันก็
พันหยังล่ะ
กับสุพรรณหมดแล้ว
เออ สุพรรณ
แม่น ถ้าอยากไปรักแสนกับพูดแล้ว กำแพงแสนหมดแล้ว
บางแสนก็ได้
<laughs> บางแสนกันเลยเนาะ อ่า
มันถ่ายกูซื้อปลาไหล
ไม่ยัง
ปลาไหลกิโลละร้อยแปดสิบเด็ก
เอาเจ้าคือว่าสิซื้อกุ้ง
อืม
กุ้งสิไปซื้อสีเขียดมันยังสุดเดี๋ยวสิเขาไปธุระสีเขียดอยู่
อืมมันมันคอยบ้านนั่นมันบ่
มันสีแหมโพดซื้อมาแล้วมาเฮ็ดไว้ยามมื้อแลง
อืม
ย่างแล้วแกะไว้เนาะไม่สุก เฮ็ดไว้โลดยามมื้อเช้ามันได้ยกไปโลดนะ
ครับว่าใส่
มีเรื่องยังเศร้าอีกนะ โอไปวัดยัง
ไปวัดยามมื้อเช้า
ยังบ่เลี้ยงพี่
เอา เอาไหนเดี๋ยวไปปรึกษา
เครื่องในห้าสิบห้ายางชุมน้อยสามสิบ
เรื่องนอกฮอดก่อน
เครื่องมันท่านหอดครับ
<laughs> ว่าสิฮอดเครื่องใน
เครื่องนอกหมดแล้ว
นี่สะเก
ครับ
อาตาบอกเป้งเป้งวันนี้
น่าน
เชิญชมละเมืองศรีสะเกษ
อ้าว
เป็นเขตละแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดีก็มีไก่กองพวกเราพี่น้องตีของรำวง เชิญชมละเมืองศรีสะเกษ เป็นเขตละแดนดอกลำดวน สวนสมเด็จหลากวัฒนธรรมพวกเราพวกเราน้อมนำเลิศล้ำสามัคคี
แต่ไม่ใช่ดวงเป็นตัวหลอกอยู่
<laughs>
ผู้ใดก็ลอง
ผมนี่แหละครับเพลงนี้
อืม
ของเพลงของอาจารย์เสถียร
แม่ไม่รอรอกัน
แต่งมาช่วงใน งานนี่กาชาด
ครับ
งานของโอ้บ่แม่นงานกาชาดงานของดีเมืองศรีสะเกษ งานของดีเมืองศรีสะเกษงานหอมแดงใกล้สิฮอดแล้วมั้งงานหอมแดงยัง
ผู้สาวเมืองสวงนี่บ่
บ่อันนี้ของ
โอเคครับ
ปรมาจารย์
อืม
ว่ามันสิมาอยู่
เขาบ้านย่างซุ่มใหญ่บ่
บ้านฝังสายแห่
บ้านฟังไซแฮ
บ้านแพไสบือ
บ้านบ้านแพร่สายบือของ
บ้านตบปลาขี่บ้านตีผาเงียว
เอา
โอ้ย
<laughs> อันนี้คือบ้านบ้านเกิดเมืองนอนของ
ไล่
ลูก
ลูกแพรอุไรพร
ลูกแพรไรพรนะครับ
คุณกำลังขนหอมเลย
ครับมานี่บ้านเกิดเมืองนอนเพื่อนนะครับ
หอม
นี่เขาหอมแดงขึ้นรถอยู่นะครับ
ตะกี้ก็โอ้ยเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่อยู่นี่
นี่ครับ
นี่เด้โรงเรียนเพิ่น
ก็ได้
บ้านย่างซุ่มนะครับ
นี่อบต
นี่ครับอบต
อบต
นะครับ นี่แหละครับคือบ้านลูกแพรไรพร
โอ้ตอนสนุก
โอ้เขาเขาไม่หอยนี่หนีไปยี่ตัวนี้
ก็ใส่สางไว้
ใส่สางไว้ไหมหอม
ใส่สางไว้
ป้าดเป็นหกหกร้อยตัวนี้
ขึ้นสร้างพร้อมแล้ว
หอมแดง โอ้ขึ้นตะสร้างพร้อมตัวนี้
แม่นซุมื้อตะกี้บ่มีดอกตะกี้เอาไปใส่หอยไปเอามันมัดแล้วจังได้ขาย
อืม
ซุมื้อแก่ไปรถ
อ๋อ
แถว
ไปเลย
ครับ
ได้หากันไปมาไป
แม่น
อ๋อ
ไปเฮ็ดหอมพุ่นเนาะแต่กี้
แม่นบ่ซั่น
ค่อยได้มาเฮ็ดอยู่
อันนี้มาเส้นหลังโรงเรียน
เจ้าจีเป็นถนนหินมันนี่
เฮียนครับพี่
ขี่หินแห่ไหม
แม่นครับแม่น เฮียนนี่โรงเรียนหลังโรงเรียน
โรงเรียนเจ้าเรียนอยู่นี่ปะ
แม่นจบป หกอยู่นี่ล่ะบ่ได้เรียนต่ออีกเลย
อ๋อ
เขาบ่รับ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ซ้ำจบด็อกเตอร์ละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกแพรพอแล้วเป็น
สูงสูงสุดแล้วครับ
นักร้องได้ดีแล้วอันนี้วัดนี่ล่ะที่ กระดูกอยู่
อืม
กระดูกบิดา
กระดูกบิดาอยู่นี่
ครับอยู่หอระฆัง
มาฮอดแล้วเด้อได้เรียนเด้อ
อ๋อ
คืนจังสิมาแวะหาเรา
เสียดบุญนี่เล่าปีใดล่ะ
บุญบุญร้อยวัน
วันนี้บุญลอยวันก่อน
ร้อยวันเออแจกเขาก็แจกไปแล้วเดี๋ยวมีอีกแค่ดีเฮ็ดไปเรื่อย
บ่ อืม
แจกเขาพร้อมแล้วตายพุ่น
บ่
ครับแจกเขาพระสามธรรมาสสองธรรมาสสามธรรมาสมาเทศ
อ๋อ
แจกเขาไปเลยบุญกฐินก็ไปเฮ็ดพร้อมกันกับแม่นกมาเฮ็ดให้อ้ายเราเอื้อยเรา
ครับ
กองกฐินก็ได้เสี่ยวยามบุญยังอีกบาดนี้มีหยังเฮ็ดไปเรื่อยๆ
บุญกฐินเหรอ
มีหยังเฮ็ดไปอีกเรื่อยๆ
ครับ
ก็จริงก็เฮ็ด
บ้านเฮาประเพณีไทยพุทธเฮาบ่เคยปฏิเสธเรื่องบุญ
เฮ็ดได้ตลอด
เฮ็ดได้ตลอดว่าเจ้าเจ้ามี
ครับ
มีหยังล่ะ
มากระตาง
มีเงิน
ปัจจัยภาษาพระ
เอาว่ะ
ภาษาคนเขาเอิ้น
ปัจจัยกับบักสตางค์กันเดียวกัน
กับว่าได้เป็นเขาว่าได้เป็นพานอ๋อเอาเงินอะไร
ภาษาพระ
โอ้รถงัวตัวนี้
เออ
รถงัว
รถเบาอีบลุงอีบ
บ่
ซื้อไหม
นี่แหละครับหอมหัวแดงอยู่นี่แหละครับผู้บ่าวย่างซุ่มนี่แหละครับนี่หอมหัวแดง
เบา
ผู้บ่าวย่างซุ่ม เนี่ยเห็นบ่หอมหัวแดงเป็นป้าเลยครับพี่น้องเอ้ยกลับไปบ้านนี่กลับบ้านกลับขากลับเอาไปใบกินอยู่ดอก
เออเอาเอาบ่ยากดอก
ไปย่ำขึ้นเนี่ย <laughs> ลกเอาลกเอา
รถนี่กินอยู่ในรถนี่บ่ได้ที่บ้านนี่โอ้
เออ ห่อสมกติกดีๆเนี่ย
แม่นเอาก็ว่ากันไป
อืมมันไปแม่
แม่
อืม
เอาเนาะ
เอารถเฮาติบ่เป็นรถเฮาหรอกติโอน
เอารถเท่า
มานำกัน ต้องเว่าให้ถือกัน
เออ
ต้องบอกถือกันว่าสองเสียงกับเสียงหนึ่งมันก็ชนะอยู่แล้วล่ะ
ชนะแล้ว
งาน
เนี่ยจะบอกว่าถือกัน
เสียงเดียว เออคันเว้าบ่ถือกันกับเจ้าก็เว้าบ่ถือผู้สิเอาไปก็เว้าบ่ถือกันก็ข่อยก็เป็นเจ้าของรถข่อยเว้าขึ้นเขาโอ้ยแฮงเลยหมู่เจ้าถือ
บ่ได้ซ้ำ บ่ได้เลยจบเลยมา
ถือแล้วล่ะหมู่เจ้าสองเสียงต่อเสียงเดียวข่อยนะข่อยเป็นเจ้าของรถข่อยยังขืนบ่ได้เนาะเพราะเขารักประชาธิปไตยเนาะเอาเสียงส่วนหลายบ่
อืม เสียงส่วนหลาย
เออเอาข่อยก็เลยเดี๋ยว
เออ
ไปเอาไปนำกัน
คือหลายเลี้ยวเทนั่นฮอด
นี่ตรงนี้สุดแล้ว
เสียต้นหนา
อ๋อนี่จำได้แล้วนี่ โอ้ เฮียนผู้ใดน้อนี่
เงี้ยนตำรวจ
โอ้เฮ็ดไว้ผู้ใดอยู่คือบ่เห็นคนอยู่
อันนี้แมว
โอ้
แล้วมันตัวจริงนี่นะก็ทหาร
กับไอ้ขี้เกียจอยู่
เยี่ยมอยู่พอเงียบเงื่อนพอเพิ่น นี่แหละ
โอ้ต้นบักหมาก
แม่
ไม่ใช่น้อยบักหมากยังบ่น่ะ
เกี่ยวบ่ได้มันวินของเมียหน่อย
ค่อยสิเอา
อ่า
เออเอาเอา เจ้าชื่อจะเอาไรแนวแต่ละเด้อ
เอาเครื่องหอมส่งหมาก
โอ้รถข่อยสิแก่ เออ นี่แหละบรรยากาศบ้านยังซุ่มใหญ่บ้านของอ้ายลูกแม่
เลี้ยวซ้ายนะครับ
ตา
อยู่มอมอเพียเฮียน
บรรยากาศดีแล้วคุณอ่ะมีหอดโพด
อ่า นี
โพนผักโพนห่อมบ่ได้
ฮอดแล้วครับ
ได้สิพาไปเที่ยวป่ามื้ออื่น
บ้านลูกแพรไร่พรนะครับบ้านเกิดบ้านฝังไส้บือ
อยากที่พักหนอก
บ้าน
ปีนี้
ฝั่งสายฮี
บ้านฝังไส้แห่บ้านแพร่ไส้บือนี่พุ่น ไอ
สวนหอม
สวนหอมนะครับนี่เลี้ยวครับเลี้ยว
เรียกเขาบ้าน
เลี้ยวเข้าบ้านแล้วครับอันนี้บ้าน
ไอ้ลูกแพ้
ไอ้ลูกแพรอยู่ศรีสะเกษ
เอาซุ่มนั่นอย่าว่าหัวกับมาฮอดเด้อซุ่มนั่นโอ้เข่าบัดนี้
รถจังได้มาหลาย
อ่า
โอ้แต่ซุ่มนั่นก็หัวกับมาฮอดเด้อน่ะ
มีหลายขั้นเลยที่นี่
เดี๋ยวค่อยค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเสียน
ลูกดู เพิ่นหามหยังอะไรนั่นน่ะ
หามเข่าตัวนี้ใหญ่ไผเอาเข่ามาให้แม่เพิ่น
อ๋อ
โอ้จะมันคัก
อ่า
คักห้าเดียว
เฮ้ยอีหยังรถมอเตอร์ไซค์
รถ แม่
อ๋อเกือบ
ข้อยก็ บ่ทันเห็น
ข้อยก็บ่ได้ลุก
สิจอดใส่
ข้อยสิเอาดากเข่าเอาของลง
อ๋อ
โอ้ยนู่นนี่ตะกี้
เครือมั่นยังนี่
มันอิหยังนั่นแม่สู
มันเพิ่มมันบักเห็บมันนี่หยังนี่ล่ะ
มันเห็บมันเพิ่ม
มัน
อ๋อ
มันนั่นเขากำไอ้ละ
โอ้นป้าหอมครับพี่น้องเอ้ยเขียวชงยงอยู่
เอาหลายบ่ติ
อ่าเชียวหลายบันไดครับ
อีบัก
คุณ
นี่นะอีหมีแม่นี่หมี
แม่นครับ
โอ้เจ้าของเถียงหน้าหน่อยค่อยต้นไว้ที่ โอ้น่าร่มไหม
อือ
เลยเข้าหน้าได้บุ อ่า
แล้วรถวัดใจหอมบ่จงลิงนี่ไหม
คือ
แม่นส่งเล่งเข้าเด้
อืม
จงเลี้ยงเขาไม่น้อยต้น
ไป
เออ
ปุ่น
โอ้เขาแดงจึงคืน
สัมผัส
อื
ไป
ม ฮอดแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าไทยเอากูลูกไข่เราดิ
ท้ายแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละงามๆมาท้าย
สวัสดีครับ
ท้ายเอา
บ้านเขาผู้ใดคือแดงอุ้ยอุ้ยล่าง
โอ้ยเขาคืองามแต่
เขางามเขางาม
แดงไอ้อุ้ยแก
เอาหน้าได้
ผู้โดยสารเหมือนแล้วบ่นี่
หมดแล้ว
เมื่อแล้วครับ
นี่ แม่หวัดดี
จ้าจ้าหวัดดีหวัดดี เอาละเม็ดพุด
อ่อนแล้วครับพี่น้องครับอ่อนแล้ว
โอ้เอา
ฟองเขาไว้
ไปไป
เอาไว้ให้ท่าน ไม่ฟอง
โอ้ยทายรู้เจ้าอย่าไปอยากอายเนี่ยแฟนคลับเนี่ยนะแฟนคลับ
นี่โอ้
กดไลค์ให้ตลอด
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดก็จะบอกเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
เออ มามา
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเสียเสีย เสีย
<laughs>
เดี๋ยวใจวายถูกใจหลวงหัวปู
อืม
โอเค
อืม
ข่อยผู้ใดเนี่ย
เอาเนี่ยอันนี้มันมันมาจากหน้าเขาเหรอ
มันอันมันข้าวบ่
มันมันมันแปดนาที
มันแปดนาทีใช่ไหม
ผม
หานาทีบ่สุก
ห้านาที เข้าใจตามนั้น เข้าใจตามเอ้าเจ้าของเฮียนเขาไปใช้เดี๋ยวนี้
เพราะว่าทีนี้ต้องมาหาที่แหลกน้อย
โอ้ยเอารถไหนไป เอา เอาปูล่มมาซะเนี่ย
ว่าเป็นเขาว่าเป็นเขาไม่น้อยว่าให้
เขาไม่น้อยบ้านแม่นละเด้อวะ
เออ
ตา เออ
ยังขาให้เบิดแล้วจงไว้แน่
นั่นเด้ใหญ่เล่ามาเนอะ
มันบ่หอมของเจ้าแล้วของน้ำมันบ่หอม
เนี่ย บ่อยกับมันบ่ทันได้เกิด
<laughs>
เล่าอันเนี่ย
อ่าโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อนเด้อค่อยคุยกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาหอดบ้านลูกแพรแล้วครับผม
ขายผู้เดียวเราบ่ทันไปไหนก็ไปขายมันจะขาย ขายขายแล้วแตกซื้อซื้อมาเลย
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็
เมียเล่าเมียเล่ายังขาย
อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ